ที่เรียกกูจะไล่ยังไงก็ได้จะแหกปากยังไงก็ได้
แต่แม่จะโดน
เรื่องอะไร เมามัน แชร์เฟซแม่ลงด้อมให้หน่อยทั้งสองอัน แต่งตัวเหมือนกะหรี่เวอร์ไม่แคร์ล่ะ <laughs> แชร์ลงด้อมให้แม่หน่อย แม่คันหีมากใช่ค่ะ ที่นี่จะเป็นอะไรก็ได้ ยั่วอีกแม่ แม่วายมาแล้วค่ะนี่ตัวแม่ ทุกคนรู้จักนางมานานมากเลยนะแต่ว่าฉันไม่เคยมาสนิทกับนางเพราะว่าฉันเกรงใจเมื่อก่อนลูกรักฉันอีบุ๊กชิกิชิกเคารพนางมากแม่รู้ป่ะหนูมีเรื่องกับอีบุ๊กนะที่ลงขึ้นศาล
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรหรอกเอานะ
ทั้งมันหนูยอมเสียแต่แม่
ไม่เป็นไรลูกหลาน
เข้าใจว่ามันเป็นลูก ปั้นมากับมือแม่วาย
ลูกหลาน รักกันอยู่กันตายแม่เห็นตั้งแต่เริ่มแล้ว
ใช่ ใช่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะ
ตอนนี้อยู่กับแม่วายนะคะที่ร้านเมามันฝั่งธนค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะร้านรันระบบอยู่นะคะแล้วก็หลังสงกรานต์นี้เต็มรูปแบบกับ grand opening นะคะหลังสงกรานต์
เลิศ ช่วงนี้เป็นช่วงเทระบบนะคะเพิ่งเปิดได้2 วันนะอยากให้ทุกคนมาเพราะว่ามีทั้ง folk song มีทั้งวงใหญ่แล้วก็อาหารอร่อยและที่สำคัญเส้นทางหาง่ายมาก
อยู่สี่แยกอรุณอมรินทร์เลย
สี่แยกอรุณอมรินทร์เลย
จอดรถได้ตลอดทางเลย
ใช่แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่นะแม่
24นะคะ
วันที่24นี้จะเริ่มคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์จบ
เรียงไปนะคะตอนนี้นะคะใครสะดวกเรียนเชิญนะคะก็
ใช่
สตาร์ท1 ทุ่มตรงนะคะยาวๆเลย
เลิศ
นะคะแล้วก็
ใครที่ไม่ชอบเปลี่ยนย้ายแบบเปลี่ยนร้านบ่อยๆอยากนั่งยาวๆไม่อยากย้ายไปไหนแล้วเชิญที่นี่ค่ะ
ทานอาหารการฟังดนตรีสดแล้วก็มี full band แล้วก็มี folk song นะคะ
แล้วแม่มีแฟนมาช่วยดูแลไหมเนี่ยเอาดีๆ
หาให้ไหนอะลูก
เอาดีๆไม่ไหว
หาไม่ได้ ไม่เก่งเหมือนเพชร
จริงเหรอ
ไม่เก่งเหมือนเพชรนะเอะอะเอะอะออกสื่อเอะอะออกสื่อ
เปลี่ยน เล
ดูอยู่
ยแม่วายเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
แม่วายมีผู้คุณกับดิฉันมากนะทุกคนดิฉันพูดเลย
รักกันรักกันลูกหลานรักกันหมดลูกหลานรักกันหมด
แกรักกระเทยแกรักลูกๆทุกคนนะใช
ลูกหลานรักกันห่มดเรียนเชิญนะคะที่โรงเบียร์ฝั่งธน
ไม่ต้องกลัวกลับไม่ไหวเพราะว่ามีโรงแรมอยู่
นะคะร้านเมามัน
จริงเหรอ
ข้างๆ
ข้างๆมีโรงแรมอีก
นางถามแม่อยู่ว่ามีโรงแรมนอนมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
มีเดี๋ยวนอนได้เลย
เปิดโรงแรมนอนข้างๆได้เลย
แรงมา
เดี๋ยวนอนได้เลยเดี๋ยวเปิดให้นอนเลย
ก เลย
จะเปิดห้องแบบไหนเตียงคู่หรือเตียงเดียว
ไม่เอา
เตียงคู่หรือเตียงเดียว
แม่ก็เวอร์เลย นอกจากร้านข้างบนเป็นโรงเบียร์แล้วนะคะด้านล่างจะมีบาร์โฮสย่านฝั่งธนด้วยนะคะอันนี้พูดเลยนะใครที่อยู่แถวฝั่งธนอยากถามว่าต้องแบกไปถึงในกรุงเทพไหมไม่ต้องนะคะที่นี่มีบาร์โฮสด้วยนะคะอยู่ชั้นล่างสามารถมาได้ชื่อว่าร้านอันติเมทนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
มีน้องๆคอยบริการทุกคนและที่สำคัญนะคะราคาดื่มราคา drink ถูกมากๆ250 บาทต่อ1 drink
ตอนนี้จัดโปรเยอะเลยค่ะโปรสงกรานต์
ร้านเหล้าแม่ถูกมาก
มีโปรสงกรานต์
ใช
ใช่
่
ร้านที่เนี่ยเปิดเหล้าแค่ไม่เกิน3ใบเทาหนูไปร้านอื่นหนูพูดตรงๆนะ4ใบเทา5ใบเทา
ที่นี่เหล้าโปรเยอะเบียร์โปรเยอะ
อันติเมทโอ้เป็นโปรโมชั่นตลอด
มีทุกเบียร์มีทุกเหล้าเรียนเชิญเลยเหล้า tower เบียร์ tower หนึ่ง600 กว่าบาท
โอ้ยโลถามว่าอย่างเงี้ยเลยเหรอ
แล้วเบียร์ไม่ใช่เบียร์ธรรมดาเบียร์เป็นยี่ห้อไม่รู้พูดได้เปล่า
ถูกมาก เบียร์สดเลิศๆพูดได้ค่ะ
พูดได้เปล่า บัดไวเซอร์
อ๋อ
สิงห์ แล้วก็แบบว่าโฮการ์เด้นเบียร์เลิศทั้งหมดทานได้ที่นี่แล้วราคา
เอาง่ายๆเบียร์เกรดเลิศ
tower ละ600 กว่าบาท
ถือว่าคุ้มมากๆใช
มาเลยค่ะเรียนเชิญนะคะเรียน่เชิญเลยนะคะเรียนเชิญ
แต่ต้มยำอร่อยนะแม่หนูกินแล้วเมื่อกี้ใช่
ฝากด้วยนะคะ ทานได้ไหม ห้ามแกล้งชมนะไม่อร่อย
ไม่แกล้งหนูไม่เคยแกล้งอะ
ไม่ถ้าไม่อร่อยต้องว่าไม่อร่อยต้องว่า
อร่อยจริงแต่อีนี่ไม่ยอมแดกงงมาก
<laughs> น้องจีนรังกัดอยู่
ไลค์กันไปยาวๆนะคะ
อะไรมาถึงสตาร์ทเลยเหรอลูก
ไลค์กันไปยาวๆ
เริ่ม เริ่ม เริ่ม
แม่มัน3 ทุ่มกว่าแล้วกินได้แล้วค่ะ
เออ
ไลค์กันไปยาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะดูโชว์บนเวทีทุกโชว์ค่ะวันนี้
ยังไม่ได้กินข้าวมาเลยไง
ได้ค่ะเรียนเชิญเรียนเชิญลูกนั่งเลย ก็เรารันระบบมา2 วันแล้วเดี๋ยวประมาณพอเข้าที่สักประมาณ5 วัน 7 วันตอนนี้ทุกอย่างเริ่ม standby แล้วค่ะแต่ว่า
แต่หนูว่าพร้อมแล้วนะทุกอย่าง
พร้อมหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็รอช่วงเนี้ย สงกรานต์เราจัดโปรให้นะคะทั้งเหล้าและเบียร์ทั้งอาหารถูกหมดถ้าที่นี้แพงกว่าที่อื่นมาว่าได้เลย
แล้วสงกรานต์ที่นี่เล่นน้ำไหมคะ 13
ที่นี่ไม่ได้เล่นน้ำต้องขอโทษจริงๆเพราะว่า
ไม่ได้เล่นน้ำนะ ใครไม่อยากเปียกแต่อยากจอยกับดนตรีแล้วมาดื่มมา drink มาได้นะ
3 วงดนตรีนะ3 วงดนตรี
โอ้มี3วงเลยนะคะ
3 วงนะคะแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็มีดีเจสลับทุกชั่วโมง นะคะ
เรียกได้ว่า entertain แบบทั้งคืน
มาได้เลยนะคะน้องๆยินดีดูแลนะคะและที่สำคัญก็ที่จอดรถสะดวกหาง่ายอยู่แยกอรุณอมรินทร์
เลิศ ใช
4 แยกอรุณอมรินทร์นะคะ
่ หาง่ายจริง
ใช่อ่ะชั้น2 บาร์โฮสชั้น 2 ขึ้นเลยขึ้นลิฟต์มาเลยขึ้นลิฟต์มาเลย
ขึ้นลิฟต์มานะขึ้นลิฟต์มา ขึ้นลิฟต์มาเลย
ตอนนี้เราทำลิฟต์เสร็จเรียบร้อยหมดเชิญนะคะเชิญเลย
ใช่ พนักงานรอบริการเลยว่าคุณจะมาร้านเบียร์คุณจะมาร้านบาร์โฮสมาได้หมด
เรียนเชิญ
โอ้แม่ครอบจักรวาลเลยเนาะ ยังเหลือคาราโอเกะ
ยังเหลือ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ยังเหลือชั้น3คาราโอเกะ
หาเงินก่อนหาเงินก่อนหาเงินก่อนหาเงิน
เลิศ
หาเงินก่อนน้องจีนหาเงินก่อนลูก
เอาอย่างนี้แม่มา
หาเงิน
จัดงาน fan meeting ที่นี่ได้เนาะ
ได้เล
เช่าแม่วาย
ย ได้เลยได้เลย
เลิศเก็บบัตร
เพราะว่ามีโรงแรมมีอะไรแบบเผื่อใครมาไกล
มาได้เลย เห็นไหมเห็นไหม
เอาสิ
เวทีใหญ่นะลูกดูเวทีอย่างเวทีใหญ่นะเดี๋ยวดู ได้เลยได้เลย
อาหารมีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดนะคะ
หนึ่งมีหมด
แม่ครัวตัวท็อปเมื่อกี้มีโอกาสทักทายกับแม่ครัวแล้วเขาบอกว่าเขาเคารพแม่วายมานาน
เจ้าของร้านทานน้ำเปล่าเจ้าของร้านน้ำเปล่า
เจ้าของร้านยังไม่ได้ feel นะ
ช่วงหัวค่ำก็ดนตรีเบาๆนะครับ folk song นะคะชั่วโมงครึ่งแล้วพอชั่วโมงหนึ่งสลับดีเจก็เป็นอีกชั่วโมงครึ่งเป็น full band full band พร้อมแดนเซอร์เลย
แม่หลานแม่เลิศนะหนูพูดเลยยิง ad เลิศเลิศเอานักร้องดารามาเอานักร้องมาเยอะๆเดี๋ยวก็เต็มหนูกล้าพูดเลย
แม่ ทำอดหลับอดนอนเลยอะร้านเนี้ย
ใช่ ขอให้แม่รวยๆปังๆนะ
สาธุรัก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 
แม่รวยอยู่แล้วอ่ะ แม่รวยอยู่แล้วอ่ะ
ยังไม่รวยยังไม่รวยยังไม่รวย
แต่รวยแล้วก็ต้องหาเพิ่มไม่งั้นมันจะแบบ
เขาบอกว่ารอแม่ไปรีวิวบาร์โฮส
อะไรนะ
รอแม่ลงไปรีวิวมาโหอีก
มีคนคอมเมนต์บอกว่ามีคนรอ
<laughs> เล
แรงมากิ
ศเดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ
ได้เดี๋ยวแวบลงไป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  เดี๋ยวเรียกหนุ่มๆหล่อๆมาให้ดูหน้า
เรียกขึ้นมาได้ด้วยนะแม่
วัน
support อัลติเมทได้ไหมคะ
เผาหัวเลยนะลูก นี่เด็กจีนมาเล่นนะลูก มาหาแม่บ่อยๆ
แม่รู้จักกันด้วยเหรอ
โอ
อ๋อเหรอ
้ย น้องนุ่งเลย
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่
คือมาเที่ยวทุกวัน
เหรอ
พี่จินนี่คือ ตั้งแต่มาฮดเปิด
นางเป็นเจ้าแม่บาร์โฮสจริง
เป็นคนที่ support
หนูว่าเพิ่งเข้าวงการแล้วนางก็เลยพาหนูมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ support สุด
เหรอ
ลูกแล้วรักเด็กเอ็นดูเด็กตลอด แต่ถ้าวันไหนไม่ดีจิน
แต่นางชอบหลงรักผู้ชายนางโง่อะแม่
อุ้ย
นางชอบเอาหัวใจไปฝากไว้กับผู้ชายอ่ะนางไม่เก่งเหมือนเราอ่ะ
อุ้ย
เอาเราดูรู้
อย่าใช้คำว่าเรา ใช้คำว่าเพชรใช้คำว่าเพชร
เอาแม่ก็รักผู้ชายง่ายเหมือนมันเหรอ
ไม่มี มันไม่มีแฟนไงถ้ามันมีก็ดีใช่ไหมล่ะ
หนูจำคนนั้นไม่ได้ชื่ออะไรว่าคันนุช
ใครวะ
เลิกกันไปแล้วเหรอคะ
ไอ้ขนุษคืออ๋อไอ้น้องเคนน้องเคน
อันนั้นน่ารัก ใช่
ไม่ได้เป็นแฟน
อ๋อโอเค
เคนไม่ได้เป็นแฟนนะ แฟนหายากมาก
งั้นแม่ประกาศโสดเลยนะแม่วายนะคะสวยรวยมีอำนาจ
ไม่ใช่
ใครนะคะรับได้ต่อคิวขึ้นมาเลยแต่คุณต้องดูแลร้านเหล้าดีๆนะ
ไม่มีแฟนจริงๆเพราะว่าทำงานหัวหกก้นขวิดไม่มีคน้เอาลูกไม่มีคนเอาพอโผล่ไปทีแก่แล้ว
โอ
โผล่ไปทีแก่แล้ว
มีคอนโดเป็น10ที่นะคะในกรุงเทพคนนี้บอกเลย
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเลย
มีคอนโดเป็น10 ที่ในกรุงเทพนะคะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยอย่าพูดอย่าง
เอาแล้วช่วงแผ่นดินไหวแม่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างปะ
คอนโดก็ม
มีบ้างหวั่นไหว
ีบ้างแต่ว่าทุกที่ก็ยังอยู่ดีค่ะเพราะว่ารากฐานแข็งแรงโครงการเขาดี
เลิศ โครงสร้างดี
ลูมินีดีเซนทริกดีนะคะ ริทึมดี นะคะไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลยทุกที่ที่อยู่ดีหมด มีคอนโดแต่ว่ามันเยอะไปบางทีก็
ดูแลไม่ไหวอะเลย
เออ
ทุกคนดูเขาร้องเพลงเหมือนเขาเปิดแผ่นเลยอ่ะ เขาเหมือนไม่ได้ร้องเหมือนเขาเปิดเพลงแผ่นเลยอ่ะ
โฟกสองโฟกสอง หัวค่ำนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ1 ทุ่มตรงมาทานอาหารทานเบียร์
สตาร์ทที่1 ทุ่มนะคะทุกคนแวะมาได้เลยนะคะมีคอนเสิร์ตแทบจะทุกเดือน
สำหรับพวกออฟฟิศพวก ออฟฟิศมาไปหมดเลย
พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเริ่มงานนะคะแวะมาที่นี่มาดื่มเบียร์เย็นๆมาทานมื้อค่ำกันนะคะก่อนเข้าไปพักผ่อนแนะนำเลยนะคะ เมามันฝั่งธนค่ะสี่แยกอรุณอมรินทร์ค่ะ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะเรียนเชิญ เดี๋ยวเราจะไลฟ์บ่อยๆเอาลูกๆหลานๆมาไลฟ์บ่อยๆแล้วก็
ใช่ เดี๋ยวจะมีเน็ตไอดอล influ แวะเวียนกันมาแทบจะทุกอาทิตย์ทุกเดือน้
ได แล้วก็พอเราเปิดเต็มระบบนะคะวันที่24นะคะ confirm นะคะ ดอกอ้อกับ พี่ก้านตองนะคะสองพี่น้องนะคะราชินีร้องเพลงเพราะมากจื่อบอกักุหลาบ
สื่อบอวันที่24นี้นะคะ
24นี้นะคะ ฟรีคอนเสิร์ตนะคะไม่มีเสียตังค่ะ
หล่อแม่
ฟรีคอนเสิร์ต
ไม่มีเสียบัตรนะคะ
walk in มาเลือกโต๊ะได้เลยฟรีคอนเสิร์ต
อุ้ยจื่อบอดังมากเลยนะ มาจื่อบอดังมากเลยนะ ไม่เสียบัตรด้วยอ่ะเล
ไม่เสียบัตรไม่เสียบัตร
ย เจอตัวจริงพี่เพชร
ไม่เสียบัตรนะคะ
ไม่เสียค่าบัตรนะคะใครชอบเพลงจื่อบอส walk in เข้ามาได้เลยค่ะเมามันฝั่งธนค่ะ
พี่ดอกอ้อกับพี่การตองที่นี่นะคะ24 confirm
เขาเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
เป็นสองพี่น้องดังทั้งคู่ ไอเพลงกุหลาบแล้วเด้อเจ้าอะไรนะเขา
อ๋อ
แม่ก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่าเขาดังอยู่เขาดังอยู่ เรียนเชิญเลยนะคะมาสะดวกเลยฟรีคอนเสิร์ตนะคะย้ำว่าฟรีคอนเสิร์ตที่ไหนจะขายตัวขายโต๊ะที่นี้เดินเข้ามาฟรี
แม่แล้วร้านนั้นยังเปิดอยู่ไหมที่หนูเคยไปวันเปิดวันแรกอะร้านอะไรวะ
ร้านอะไรวะ
ร้านแรกเลยอะเมื่อวัน3 ปีที่แล้วอะ
ร้านอะไรวะ
มันจะมีร้านหนึ่งอะอยู่ติดถนนเหมือนกันแต่อยู่ชั้นล่างเลยอะ ร้านอะไรวะ
ไม่ได้วะลูก
จำไม่ได้แล้ว <laughs> เปิดหลายร้านเกินเลย หนูไปกับอีบูผู้จัดการหนูอีบูผู้จัดการพาไป
confirm คอนเสิร์ตนะคะ
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เรารอ band มานะคะเดี๋ยวเพชรจะพาไปดู band วงใหญ่
ขอบคุณเพชรด้วยนะลูกอุตส่าห์มานะรักกันรักกัน
โอ้ยหนูมารักแม่ค่ะ
รักกัน
ใครไม่รักช่างมันหนูเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว
เรียนเชิญนะ
นมแม่ยานมากใช่ค่ะอายุ
โอ้ยแรงมาก
<laughs> 45แล้วให้มันยานมาเถอะลูก
เออ
อายุไม่ได้เด็กๆแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
TikTok มันเลิศเนาะพูดอะไรก็ได้เนาะ
เฟซบุ๊กแม่ แม่ไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่
อ๋อเฟซบุ๊ก แต่คอมเมนต์เครื่องหนูขึ้นเหรอเครื่องแม่ไม่ขึ้นแปลกไหม ไหนแม่ขอดูเครื่องหนูดิของหนูขึ้นตลอดเลยเหรอ อ๋อโอเค
มัดจำศิลปินก้านตองดอกอ้อโอนเลยค่ะ เป็นแสน
มัดจำศิลปินแล้วค่ะ250,000
มัดจำศิลปินก้านตองดอกอ้อ
แรงมาก 250,000 ค่ะ
นี่ค่ะ ค่าตัวอีกครั้งอีกแสนกว่านะคะ
อุ้ย400,000 กว่า
ของจริงนะคะมัดจำเรียบร้อยนะคะ
ต้องปังนะคะ
มัดจำงานฟรีไม่มีเก็บค่าบัตรนะคะฟรี
ไม่ปังเราไม่ทำค่ะ อุ้ยแรงมาก ฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
เรียนเชิญที่โรงเบียร์เราเลยนะคะ
ปังมาก
ตอนนี้โปรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเบียร์โสดโฮการ์เด้นบัตไวเซอร์หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามผม
ราคา600กว่าบาทนะคะ tower หนึ่งและเป็นเบียร์เกรดดีด้วยนะทุกคนต้องมานะคะ ไลฟ์สดนี้ไม่ลบนะคะใครที่อยู่ฝั่งธนมาดูย้อนหลังนะคะสามารถมาได้เลยนะทุกคนอยากให้มาจริงๆค่ะ
เขาบอกอยู่โซนไหนแม่เดี๋ยวตามไป
ตามมาเลยค่ะ
มาได้เลยค่ะเปิดกันยาวๆนะคะ เรียนเชิญค่ะ
เปิดกันยาวๆแบบต่อเนื่องยั่วๆค่ะ แม่กินข้าวยังไม่กินข้าวอ่ะ
ขอบคุณลูกเพชรขอบคุณลูกจีนแหมลูกจีนไม่ยอมเข้าไลฟ์หน่อยอันนี้ลูก
นางเป็นคนที่อาย
น้องด้วยลูกด้วยโอ้ยแล้วก็
หรอ
เป็นคนที่แบบว่าดูแลแทบจะเรียกว่า
หรอ
ตั้งแต่เริ่มต้น Ultimate Host ข้างล่างเนี่ยจีนนี่คือแบบ
เล อ VIP เลย
จีนมาเที่ยวนี่จะเหวี่ยงอยู่สองอย่างลูก
เรื่องอะไร
คือไม่มีสไปซ์ให้กิน
ใช่นางชอบกินเหล้ากับสไปซ์
จีนกินสไปซ์ ถ้าวันไหนสไปซ์หมดคือวีน
มาได้เลยนะมาได้เลยนะร้านเปิดยาวๆถึงสว่างเลยค่ะ มาได้เลยค่ะ
ระวังเลยเหรอ
มารั่วต่อเนื่องมีทั้งดีเจและวงค่ะ
มาได้เลยค่ะ
เมามันฝั่งธนสี่แยกอรุณอมรินทร์ค่ะ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกคนนะคะสำหรับสงกรานต์นี้นะคะหรือว่าจะหลังสงกรานต์นี้นะคะเรียนเชิญนะคะก็ มีที่ต่อนะคะอยู่บนอาคารนะคะอาคารเกตติ้งนะคะเชิญเลย
หรอเลิศ
ทั้งชั้น2และ2ครึ่งนะคะเรียนเชิญนะขึ้นลิฟต์มาได้เลยนะคะยาวๆเลย
ชั้นสองแล้วก็ชั้นสองครึ่งนะขึ้นลิฟต์มาได้เลยนะ จอยๆกันไปเลยค่ะสงกรานต์นี้มาดื่มด่ำกัน
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ
ใครไม่รู้จะไปไหนใครไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดมาที่นี่นะคะ
เอาข้าวไหมลูกเพชรอ่ะไม่เอานะ กรุบกริบกรุบกริบ สำหรับโปรตอนนี้โอ้ถูกสุด
เมื่อกี้
โปรเครื่องดื่มถูกมาก
จะเปิดแสงโสมเพราะว่าเกรงใจแต่เขาบอกว่ามีโปร Red Label อยู่เพราะฉะนั้นมันเลิศกว่าอ๋อโอเคค่ะ
Red Label นะคะ
หล่อแม
999 ถูกส
่ ไซส์ใหุญ่มากอีดอก
ด ถูกสุด 999
เลิศ
999ไม่มีชาร์จอะไรค่ะมิกเซอร์ถูกมาก
เออ
35 บาท ถูกสุดที่อื่น50 100ไม่เป็นไรที่นี่35 บาท
แต่เมื่อก่อนแม่วายแกจะชอบแบบว่าใส่แหวนแบบว่าใส่แหวนใส่เพชรอะไร
ไม่มีแล้ว
เต็มตัว
ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่แม่ไม่ใส่แล้วแม่ก็เบื่อแล้วอ่ะ
แก่แล้ว
ใช่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนาะ
พอเวลา
ทุกวันนี้แม่มองกลับแม่มองย้อนกลับไปมองตัวเองในอดีตอะเนาะแบบอะไรเมื่อก่อนกูเป็นแบบนี้อะแกเป็นคน
อันตราย ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีประโยชน์
คิดถึงพี่วายครับ อยากเจอไปหาได้ไหมครับ
ใคร
มาได้เลย
คุณนเรศ
มาเลยมาเล่นได้เลย
นาเล่นน้อยวง ผัวเก่านาง
เอาผัวอีกแล้วไม่ใช่
นาเล่น นางทำไมคอมเมนต์ทำไมแม่ไม่ขึ้นคอมเมนต์วะนาเล่นน้อยวงเหรอ
นาเลศนาเลศก็คือน้องนาเลศคือน้องนาเลศน้อง
หรอ ที่พ่อเป็นตำรวจเหรอ
พ่อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
หรอเป็นเกย์หรือเป็นชายแท้
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นชายแท้หล่อมาก
ชายแท้จริงเหรอแม่
จริงนี่ชายแท้เลยนี่ชายแท้เลยมีลูกมีเมียหล่อเลย
หรอ อยากอยู่แถวนี้จังจะไป พาเพื่อนมานะคะ
มาเลยมาเลยเรียนเชิญนะคะ
สวยทั้งสองคนเลยออกเครื่องแม่คอมเมนต์มันไม่ขึ้น
ขอบคุณ ขอบคุณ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  เรียนเชิญนะคะนาเลศนาเลศก็น้องน่าร
หรอั
กเรียนเชิญเรียนเชิญ
โอเคคอมเมนต์ห้องซ้อมพี่เพชรมันไม่ขึ้น
ขอบคุณเพชรนะคะขอบคุณลูกจีนเนี่ยน้องน้องทั้งนั้น มาเลยต้อนรับ ทำกับข้าวให้กินทุกวันนะ
แม่แล้วก็กลับไปนอนคนเดียวอย่างเงี้ยหรอทุกวันไม่เหงาหรอ
ทุกวัน กลับไปก็
แล้วเอาเด็กคนไปกินบ้างก็มีบ้าง
ไม่ได้เพราะทุกคนเป็นลูกเรา
ทำไมเสียระบบ เสียระบบ
พอเช้าอ่ะ
แม่วายเขาเน้นไปเที่ยวร้านอื่น
อ๋อเหรอ
อ๋อ แล้วไม่ใช่
แม่วันหลังชวนลูกนะลูกเที่ยวเก่งไม่ต้องห่วงลูกไม่เอาเปรียบไม่ใช่ไม่เอาเปรียบหรอก
ไม่ต้องกังวล
ลูกเป็นลูกที่ดีลูกเป็นลูกที่จริงใจ
ลูกก็คือลูกไม่มีอะไรลูกก็คือ
แม่วายเลิศเที่ยวกับหนูนี่แหละแล้วแม่จะดัง แม่ไม่ต้องเที่ยวกับใครเลยแล้วหนูจะทำให้ร้านแม่เป็นที่หนึ่งรู้จักในกรุงเทพ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอกลับไปขายทุเรียนก่อน2 เดือนแล้วจะกลับมาอวยแม่วายแบบสุดฤทธิ์
มาเลยมาเลย support ร้าน
จริง
support โรงเบียร์ปากคลองด้วยนะ
support เมามันหน่อยได้ไหมคะ support โรงเบียร์เมามันหน่อยได้ไหมคะ support โรงเบียร์เมามันหน่อยได้ไหมคะดี
ขอบคุณมากรักรักรัก
เลิศ
เรียนเชิญนะคะสี่แยกอรุณอมรินทร์นะคะ
ใช่
เรียบร้อยนะคะ confirm นะคะคอนเสิร์ตพี่ก้านตองกับพี่ดอกอ้อนะคะ
แม่วายหนูขอนอกเรื่องได้ปะ
ได้เลย
ในฐานะที่หนูเป็นเด็กแล้วแม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีเด็กๆในวงการรักและเคารพเยอะ
เออ เออเออเออ เออเออเออ
แม่รู้สึกยังไงกับอีพวกคนบางคนที่มันมาหาแม่แบบเอาเปรียบแล้วก็ไม่ได้รักแม่จริงๆอ่ะแม่ผ่านมาเยอะอ่ะ
คือเราทำบุญแล้วอ่ะลูกก็เลยคิดว่า
ถือว่าเราได้ให้แล้วไม่คิดอะไร
ให้แล้วไม่คิดอะไร พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะคนที่บางที
แม่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เจ็บใจเจ็บ
เดินเข้ามาแล้ว ไม่เคยว่าเลยเพราะมันไม่มีประโยชน์เพราะว่าพอพรุ่งนี้เราตายแล้วเราก็จากกันแล้วลูก
หรอ
มันไม่มีอะไรเป็นของเราอ่ะ
อุ้ยโลด เพราะหนูจะโดนบ่อยหนูไม่ได้รวยเหมือนแม่หนูเป็นคนจนคนนึงแต่คนชอบเข้ามาหาลูกแบบว่าแต่ลูกให้ความจริงใจกับทุกคนแต่สุดท้ายอะลูกจะเจ็บปวดเสมอแม่
ไม่ อย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นลูก พอถึงเวลาแล้วอะไรดีก็อยู่กับเราอะไรไม่ดีก็ไปเองแค่นั้นเอง
หรอ โลด
ลูกหลานไม่ต้องคิดอะไรลูกเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะมันคนเรามันตายได้ใช
ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแม่เนาะ
่ เกิดมาแล้วก็คู่กับตายพอถึงเวลาก็คนเราก็ตายได้แล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเป็นของเราในโลกอ่ะ
น่ารักจังเลยค่ะแม่วายขอให้คนเข้าร้านทุกวันนะคะขอบคุณแทนแม่วายด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ไม่มีอะไรเป็นอะไรของเราในโลกจริงๆแค่
ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ
เงินที่อมอยู่ในปากตอนตายยังเอาไปไม่ได้
แล้วเอาไปไม่ได้
แล้วอะไรมันเป็นของเราโรงเบียร์ใหญ่โตเวอร์เวิร์นพอถึงเวลาได้ดูแลคนขายราคาถูกให้เพื่อนผมมา enjoy แต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาวันหนึ่งมันจะไม่เสื่อมสลายได้ไงไม่มีอะไรเป็นของเราในโลกไม่มีอะไรเป็นของเราในโลก
ทุกอย่างมี
ไม่มี
เนี่ยคำสอนจากตัวแม่จริงๆนะคะ
ไม่มีไม่มี น้ำเปล่าเป็นของเราคืนนี้
mindset แม่วายเลิศมากใช่ ร้านอยู่แถวฝั่งธนค่ะสี่แยกอรุณอมรินทร์ค่ะ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญเลย
เดี๋ยวเราวงใหญ่ขึ้นพี่เพชรจะพาทุกคนไปดูนะ
ได้เดี๋ยวดูแดนเซอร์แล้ววงเลย
ตอนนี้เป็น folk song เบาๆไปก่อนค่ะเดี๋ยวอีกประมาณ4
ได้
ทุ่มนะคะวงใหญ่วันนี้พี่เพชรไม่ปิดไลฟ์ไปยาวๆเลยค่ะเดี๋ยว 4 ทุ่มวงใหญ่มาเราพาไปดูค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เรียนเชิญเรียนเชิญนะมาสนุกด้วยกันนะคะยาวๆเลย
ใช่มาได้เลยนะคะ
2:30เป็นโรงเบียร์นะคะทานข้าวทานอาหารดู3วงดนตรีและดีเจ
โห สลับสับเปลี่ยนกันไป
ชั้น2นะคะเป็นโฮสค่ะอยากดูหนุ่มๆน้องๆเรียนเชิญ
เลิศ
เดี๋ยวมาพี่เพชรไปโดนหนุ่มๆลุมหมด
<laughs> พี่เป็นโซเลยค่ะขอบคุณค่ะ ปกติเราเจอแม่วายเราจะแค่สวัสดียกมือเราไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยกับแกแบบนี้
น้องนุ่งทางนานลูกหลาน
ไม่เพราะเมื่อก่อนหนูมองว่าแม่เป็นแบบนี้หนูไม่กล้าเข้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หนูเห็นลูกๆหลายคนเคารพแม่เยอะมากในวงการอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนเหมือนกันคนเหมือนกัน
แต่หนูมองว่าแม่วายเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เลิศจริงๆเป็นคนที่
คนเหมือนกันคนเหมือนกัน
แม่มีประสบการณ์ชีวิตเอามาสอนลูกๆได้เยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนเหมือนกัน พี่น้องพ้องเพื่อนนะคะ ถอยคนละก้าวไม่ต้องโกรธอย่าไปทำให้โกรธเนี่ยมันบังคับใจโกรธอิจฉาริษยาพวกเนี้ยมันทำบังคับใจบังคับใจหมายถึงมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ใจไม่ดีคนใจดีๆนะไม่ต้องโกรธปล่อยผ่านพรุ่งนี้ตายจากกันแล้ว คิดแค่นี้เลยไม่มีอะไรเป็นของเราในโลก วันนี้ได้คุยกับเพชรวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้แม่อาจจะ
จะเกิดอะไรขึ้นหรือหนูอาจจะไปหรือแม่อะไรอย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
นอนไม่ตื่นก็ได้ มันไม่มีอะไรแต่ได้รู้ว่าวันนี้อยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกินของอร่อยด้วยกันนั่งเมาท์มอยกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นของเราในโลกจำคำนี้ไว้เลยนะไม่มี
อย่ายึดติดนะคะ
อะไรเลย ไม่มีอะไรเป็นของเราในโลก
อยากเลี้ยงไวน์พี่เพชรเชิญที่ร้านนะคะไว้โอกาสหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ
มาเลยค่ะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ
ทุกคนฝากไว้เลยนะคะ ร้านโรงเบียร์นะคะโรงเบียร์ฝั่งธนชื่อว่าร้านเมามันเพิ่งเปิดได้วันนี้วันที่3นะคะเป็นช่วงทดลองระบบหลังจากสงกรานต์แล้วเราจะมีคอนเสิร์ตจัดเต็มนะคะในวันที่24 เมษายนนี้นะคะ
ฟรีคอนเสิร์ต
ฟรีคอนเสิร์ตนะคะใครอยากฟังเพลงจื่อบอสที่กำลังดังๆเป็นกระแสไม่มีค่าใช้จ่าย
หนูเพชรทานนี้ยัง
มาเปิด drink อย่างเลยค่ะ
ทานเลย
มาดื่มมา drink ที่นี่ได้ฟรีคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวก่อนคอนเสิร์ตเพชรจะโปรโมทให้อีกรอบหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะลูกขอบพระคุณมาก
นะคะ คอนเสิร์ตจื่อบอสดอกชื่อน้องอะไรนะคะแม่นะ
ก้านตองกับดอกอ้อ
การตองกับน้องดอกอ้อฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
ฟรีคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตและจะมีอีกหลายๆคอนเสิร์ตเตรียมไปเลยนะคะเพราะโรงเบียร์เป็นแนววาไรตี้
ตามมา
จะมีทั้ง ลูกทุ่งหมอลำลูกกรุงสตริงเร็วๆนี้จะเชิญให้หมด
เลิศ
ตัวพ่อตัวแม่ที่ไหนเราจะจ้างมาให้ดูฟรีไม่มีชาร์จ คอหมูย่างคอหมูย่าง
ที่เด็ดของร้านนี้ค่ะ
คอหมูย่างคอหมูย่าง
มาวันนี้เท่าไหร่คะการต่อค่ะ
24ค่ะ
24ค่ะ
24 เมษายนนะคะ confirm เรียบร้อยไปแล้วนะคะ24 เมษายนไม่ต้องสำรองจองโต๊ะนะคะ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ
Walk in เข้ามาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะมาเร็วได้โตเร็วนะแม่เนาะ
เลือกใครมาก่อนเลือกโต๊ะไหนได้โต๊ะนั้นเลยค่ะไม่มีการขายบัตรใดๆค่ะ ฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
ฟรีคอนเสิร์ตค่ะ
ฟรีคอนเสิร์ต แล้วมีโปรเหล้าโปรเบียร์ด้วยค่ะ
โปรโมชั่นฉ่ำ
ตามมาก
ใครอยากติดตามรายละเอียดนะคะกดติดตามที่ Facebook Fanpage ได้เลยพิมพ์คำว่า
เมามันโรงเบียร์ฝั่งธน
เมามันโรงเบียร์ฝั่งธนค่ะ
เฟซบุ๊กเพจร้านมีได้เลยนะคะเรียนเชิญ
โอ้พี่ปันจองห้องให้แล้วว่า พี่ปันเลิศเนาะ
พอทานได้นะอาหารพอทานได้ทานได้ขอบคุณมาก
อร่อยแม่
หมูดีหมูไปสันคอเลยอร่อยอร่อยเลย เรียนเชิญนะคะ
อาหารเครื่องดื่มครบนะคะ
และราคาถูกนะคะ
อ่านคอมเมนต์ให้แม่ด้วยนะลูก
ราคาถูกนะคะเรียนเชิญ
โอ้ยอยากเจอแม่วายจังฟังแม่พูดแล้วสบายใจ
ขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญเรียนเชิญ
แกมีประสบการณ์เยอะจริงๆ
เรียนเชิญเรียนเชิญค่ะ
เอาจริงปะ
ไม่โกรธไม่อิจฉาสบายสบาย
แกจะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะเงินแกมี <laughs> แกมีเยอะแล้ว <laughs> บางทีกูก็งงว่าแกจะมาเหนื่อยทำไมอะไรเงี้ยแม่
ลูกหลานเยอะ
อ๋อต้องดูแลคนในครอบครัว
ลูกๆในที่นี้ทำงานต้องหลายร้อยชีวิต
รอ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเสาให้เขาหน่อย
โอ้ยเลิศ
ทุกคนจะได้ทำกินพอคนทำกินเขาก็เลี้ยงครอบครัวเขาส่งลูกเขาเรียน
เลิศอ่ะ
จุนเจือพ่อแม่เขาเห็นไหมบุญมันก็
สุข
ไม่ไปไหน
เลิศ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ
แม่หวายน่ารักมากจริง
เมามันโรงเบียร์ฝั่งธนค่ะเรียน
แกไม่จำเป็นจะมาทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคนพูดตรงๆแกเป็นเจ้าแม่ราชบุรีอ่ะแกตัวแม่ว่าไม่มีใครไม่รู้จักพูดเลย
เชิญ เรียนเชิญค่ะเ
แต่แกเลี้ยงลูกแกเลี้ยงคนเยอะแกมีบริวารเยอะนะคะบอกเลย
รียนเชิญเรียนเชิญ
ยิ่งรวยยิ่งต้องทำแม่อ๋อ
มันไม่รวยโลกก็เลยทำ <laughs> มันไม่รวยหาเช้ากินค่ำเฮ้ยหาค่ำกินเช้าหาค่ำกินเช้า เรียนเชิญนะคะโรงเบียร์เมามันฝั่งธน
ฝากด้วยนะคะที่เที่ยวแห่งใหม่ของชาวฝั่งธนนะคะอยากมาร้านเหล้าร้านโรงเบียร์อาหารอร่อยมีทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์มีเครื่องดื่มทุกประเภทมีดนตรีสดมี folk song มีอาหารและที่สำคัญมีโต๊ะรองรับหลายโต๊ะมากมากกว่า100โต๊ะนะคะที่นี่
ดนตรีเพราะ ได้ค่ะ
แวะมากันนะคะโรงเบียร์ฝั่งธนสี่แยกอรุณอมรินทร์
เร็วๆนี้เลยคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตแน่นเร็วๆนี้เลย
และเร็วๆนี้หลังสงกรานต์นะคะคอนเสิร์ตจ่อคิวเยอะมาก
ค่ะเรียงคิวเลย
เอาอีนั่นมาละอีแม็ก พี่วายเป็นคนที่น่ารักและน่าเคารพอีแม็ก
ไอ้นี่คือ
ผู้สาว
ไอ้แม็กลูกน้องไอ้แม็กจุ๊บน้องน้องน้อง
อีแม็กดำๆว่ะ อีแม็กลูกสาว
แม็กมันน้องแม็กมันน้องแม็กมันน้อง
เหรอ
แม็กมันน้อง
ไม่ใช่
ลงเบียร์เปิดแล้วมากินเบียร์ยังแม็กเอ้ยมาแล้ว มาแล้วกินเบียร์กินเบียร์กัน
ไว้หนูจะไปนะคะหนูอยู่แถว
มาเลยมาเลย
ตลาดภูโอเค
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
เชิญนะคะ
สี่แยกอรุณอมรินทร์นะคะสี่แยกอรุณอมรินทร์เรียนเชิญ เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาพี่ๆน้องๆอินฟลูมานั่งทานข้าวไลฟ์สดกันเรื่อยๆเพชรคนแรกเลยนะเนี่ย
เป็นวันรวมตัวเนาะ ลิฟต์ใช่ของคุณแม่ว่าค่ะ
เพชรคนแรกเลยนะเนี่ยลูกสาวแวะมาหาคนแรกเลยนะคะพอบอกว่า มาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพปุ๊บแม่คือที่หนู standby ลงเบียร์แม่เลย
แต่งได้ตั้งแต่วัยสาวถามจีเด้ดูสิ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญนะคะมาสนุกด้วยกัน
เพราะว่า วันที่แม่เปิดร้านนั้นนะวันแรกหนูก็ไปวันนี้แม่เปิดร้านนี้หนูก็มา
เรียนเชิญ
แต่หนูจำร้านแรกที่หนูไปไม่ได้อ่ะมันเป็นร้านอะไรสักอย่างนี่แหละ มีนางโชว์ด้วยตอนนั้นน่ะมีกระเทยมาโชว์ด้วยวันนั้นหนูจำไม่ผิด
จะบอกว่าเยอะเหลือเกินร้านเยอะเหลือเกิน
แต่อันที่เมทอะยังไม่เคยไป
อยากไปมาก
อาดิเมทโฮสคลับอยู่ชั้น 2ลงลิฟต์ไปหรือเดินลงบันไดเจอเลย
ใช่ อยู่พื้นที่เดียวกันเลยนะคะทั้งโรงเบียร์แล้วก็โฮสนะไม่ต้องหายากไม่ต้องเสียเวลานั่งแท็กซี่ไปหลายต่อค่ะขึ้นลิฟต์ขึ้นลงได้เลยง่ายมาก
เข้ามาปุ๊บเป็นอันว่าอยู่ในนี้จนสว่าง
ใช่ คนฝั่งทนไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ ตอนนี้เป็นช่วง folk song นะคะช่วง
ใช
folk song
่
และเดี๋ยวจะมีดีเจขั้นชั่วโมงหนึ่งและเดี๋ยวเรามาดูแสงสีเสียงหน้าเวทีเพราะว่าที่นี่ทำแบบลงทุนสุด
โอ
นะคะทำห้องเก็บเสียงนะคะดูหลังคาน้องเพชร
้ เพื่ออะไรอ่ะแม่
หลังคาเป็นห้องเก็บเสียง
เพื่อให้เป็นเสียงดีที่สุด
เพื่อไม่ให้เสียงไม่ออกไปรบกวนชาวบ้านเลย
เลิศ
นะคะหลังคาเป็นห้องเก็บเสียงนะคะ
แล้วก็ความ entertain คือทุกคนจะมีความสุขมากๆเสียงมันอยู่แค่ในนี้อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงโดมกระจกด้านหลังเนี่ยจะทำเป็นกระจกหมดเพราะว่าไม่ให้เสียงออกไปรบกวนชาวบ้านเลย้
โอ
นะคะเราทำอย่างดีเลย
รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่ไม่ให้รบกวนใครไม่ให้รบกวนใครให้คนเมตตาเยอะๆเรียนเชิญนะคะ
เลิศ เดี๋ยวเพชรขอไปไลฟ์ที่ TikTok อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพื่อกระจายแบบว่ากระจายข่าวสารให้ทุกคนแล้วเดี๋ยวช่วงวงขึ้นเพชรจะกลับมาที่
เรียนเชิญ
Facebook อีกรอบหนึ่งนะคะ